เกรซ อภิญญ์พิชชา เอาเลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา กระเป๋าเซลล์ค่ะ
อืมราคาหนึ่งร้อยล้านบาทจากเจ
เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ห้าร้อยบาท
วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกับเปิดกรุกระเป๋านะเกิด
ปลาเก๋าเนี่ยปลาเก๋าเต็มเลยเนี่ย ไปแล้ว
กรุกระเป๋ากันนะคะก็คือตามที่เห็นข้างล่างเลยคือแบบไม่โยนไม่มีความเกรงใจกระเป๋าเลยนะคะซึ่งอ่ะเดี๋ยวเราก็จะมาหยิบขึ้นมาให้ดูทีละใบเลยเดี๋ยวเรามา
ปลาเก๋า เพิ่งโยนสัญญาณเจ๊
เปิดดูกันทีละใบกันเลยดีกว่าค่ะอันนี้คือใบที่ใช้บ่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นใบเล็กแล้วก็แบบเรียกว่าอะไรพกพาสะดวกนะคะ
ไม่ใช่ใบนี้หรอ
อันเพิ่งใช้ไงเออก็สองใบนี้ชอบ
โอเคงั้นจะขโมยตังค์
เพราะว่ามันเป็นใบเล็กๆนะคะแล้วก็แบบอันเนี้ยเรียกว่าอะไรใช้ได้ทุกกระ แต่งตัวเองก็เออหิ้วกระเป๋าใบนี้ได้นะคะก็เลยเออชอบนะคะเอออันนี้เป็นยี่ห้ออะไรเคสเปซอะไรเนี่ยนิวยอร์กอะไร เออนั่นแหละก็
นี่กี่บาท
เป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะแล้วก็มีลูกอมอยู่ข้างในนะคะข้างในก็จะแบบมีความแบบเป็นลายๆอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันราคาเท่าไหร่เนี่ยก็
เพิ่งนับได้แค่หกสิบ
อันนี้คือกระเป๋าใบนึงที่ชอบที่สุดนะคะดูความจับสิ
หกสิบ
เออก็อันนี้เหมือนใบนี้เป็นพันอยู่นะจะได้ทนุถนอมแบบตามราคานะคะ <laughs> เออเอ้ยอหย่างวะคุณจะมานับเงินดิฉันทำไม
อะไรหกสิบสี่
มาใบต่อไปนะคะก็เอากระเป๋ามานี่เล่นอยู่นั่นแหละเออเป็นยี่ห้อเดียวกับใบใบสีชมพูก่อนหน้านี้นะคะก็คือแบบใช้บ่อยพอกันเพราะ
จะ เจ
กระเป๋าขนาดมันกำลังดีอ่ะเข้าใจว่าแบบเออไม่ชอบหิ้วกระเป๋าใบใหญ่จนเกินไป
อีโด ยัง
อันเนี้ยก็คือแบบ ออกไปข้างนอกก็แค่นั้นแหละ ซึ่งไอเนี่ยจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้มีอยู่ในกระเป๋าหรอกตอนแรกก็อยู่ข้างนอกจริงๆอ่ะมีแค่นี้อันเดียวแล้วก็เมื่อกี้มัน อยู่กลางโต๊ะก็เลยใส่เข้ามานะคะอันนี้ก็เป็นใบที่ชอบเหมือนกันนะคะแต่ว่าชอบใบนั้นมากกว่าเพราะว่า
เอ้ย
เออมันโอเคอ่ะเข้าใจว่าใช้ได้ทุกกระเป๋าแต่อันนี้ก็แบบบางทีก็ใส่ใส่มันก็ตลกตลกดีนิดนึงแต่ว่าแบบเออก็โอเคนะคะเพราะขนาดกำลังพอดีไปต่อไปอันต่อไปนะคะ คือแบบเออสองใบนี้ก็แอบสูสีอ่าเอาใบนี้ก่อนละกันใบนี้ก็เป็นใบของอะไร พอกก้าผ่อนนะคะนี้เป็น
ปักกะปัก
ของเมโลพอคิดอะไรเนี่ยเขาให้มานะคะก็จะเป็นกระเป๋าแบบเหมือน เนี่ยเป็นเหมือนเป้นะคะจะสะพายแบบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าแบบสองข้างอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่ง
แต่ แต่ก่อนใจคิดว่ามันเป็นแป้อุ้มนะ
มันก็แบบ อ่ะคือแบบงงมากข้างในอ่ะมันคือสีส้ม อ่ะคือแบบมันเปิดได้ถึงขนาดเนี้ย
เออ
อ่ะ
เนี่ย
คือสุดๆ
แล้วกายก็คิดว่ามันเป็นไปอุ้มเนี่ย
ก็คือแบบเออความแบบคืองงทำไมถึงทรงกระเป๋ามันต้องเป็นอย่างเงี้ยเป็นว่าเป็นกระเป๋าที่แปลกนะคะหรือว่าเขาให้แบบพับเก็บอะไรอย่างเงี้ยวะ ก็งงเหมือนกันเออนั่นแหละอันนี้ก็เป็นอีกกระเป๋าหนึ่งที่ชอบเพราะว่าแบบบางทีถ้าสมมติว่าเราไปข้างนอกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้ว แบบเรียกว่าอะไรใส่ของก็เยอะดีอะไรอย่างงี้นะคะอันนี้ใส่
ก็คือ
iPad ได้นะคะก็เลยจะแบบบางทีไปไหนอย่างเงี้ยเอากระเป๋านี้ไปก็ใส่ iPad อะไรอย่างงี้ไปได้นะ
ปิดไป ปิดไป
เฮ้ย
ปิด
เออวุ่นวายมากนะคะก็เป็นอันว่าอันนี้ก็อีกใบที่ชอบ
จะปิด
ใบต่อไปนะคะโอ๊ยหยิบหยิบหยิบไม่ขึ้น อ่ะ
อืมเหมือนคนดอลลาร์ยูโรเลยดอลลาร์
คุณกรุณาช่วยให้กระเป๋าฉันใบนี้หน่อยได้ไหมคะชื่อชาลันคีนนะคะเนี่ยก็คือแบบเออแบรนด์นี้ก็แอบดังที่ไทยอยู่เหมือนกัน แบรนด์นี้นะคะซึ่งคือแบบอันเนี้ยซื้อมาตั้งแต่ประมาณปหนึ่งไม่รู้ว่าประมาณปปสองปสามอะไรประมาณนี้นะคะตอนที่เราไปเที่ยวที่ซื้อมาไม่ใช่เพราะอะไรเพราะมันนุ่มๆนะคะก่อนหน้านี้มันนุ่มกว่านี้อีกแต่ว่านี่ใช้ใช้ไปใช้มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเออความนุ่มมันก็หายไปค่อนข้างเยอะนะดูดิขอบอ่ะมันก็แบบ
ปสอง
เออขนก่อนหน้านี้มันละเอียดกว่านี้นะตอนนี้ก็คือแบบมันฟูหมดแล้วอันต่อไปคุณกายได้หยิบมาให้นะคะนี่เป็นกระเป๋าที่
ไม่เคยใช้เลย
ไม่เคยใช้เลยนะคะเพราะว่าไม่รู้จะใช้ยังไงดีแล้วก็ไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรด้วยนะคะเป็นกระเป๋าอ๋อโห ทองหลามเพิ่งเห็น
โอ้โห นี่ทองหลาม
ไม่คือแบบเออเป็นกระเป๋าที่เพิ่งลองเปิดวันนี้นะคะจริงๆไม่ค่อยไม่ได้ชอบกระเป๋าใบนี้อะไรขนาดนั้นนะคะเพราะมัน เรียกอะไร
เอาไปให้มัน
อ่ะใบต่อไปมีอะไรอีก อ่ะดำทองต่อเลยนะคะอันนี้ก็แบบเอออันนี้ก็ ไม่ไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันแต่ว่าแบบหรือไม่มียี่ห้อไม่รู้อันเนี้ยมาก็ซื้อให้เหมือนกันนะ
No plan
เออมาซื้อให้นะแล้วก็แบบเออมันก็โอเคเพราะว่าใบเล็กกระทัดรัดดีนะคะ
โอ้โหมีอะไรไม่รู้
อืมอ่ะก็ตามนั้นนะคะ
โยน
มา อันต่อไป
โอเคดำทองต่อ ดำ
อันนี้เป็นกระเป๋าที่แบบโคตรนานโคตรของโคตรโคตรโคตรนานที่อันนี้ได้มาจากนิวยอร์กนะคะของ เอช แอนด์ เอ็ม ซึ่งเป็นกระเป๋าที่แต่ก่อนอะไปไหนก็ใช้แต่ใบนี้ไปไหนก็ใช้แต่ใบนี้นะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนก็ตามก็คือใช้แต่ใบนี้เพราะว่า
ไม่มีกระเป๋า
ไม่รู้จะใส่อะไรก็ใส่แต่มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็นี่แหละมันก็เลยใบใบเท่านี้นะคะทุกวันนี้ก็ใส่อะไรได้ปะมือถือมือถือดิฉัน
ใส่ไม่น่าได้
เฮ้ยได้พอดี
เฮ้ยพอดีเป๊ะเลย
เฮ้ยพอดีไม่เหลือที่ใช้ไปไหนก็คือใช้ใบนี้นี่แหละอืม
แต่ใส่
ต่อไปอ่ะให้หมดกับดำทองอ่ะอันนี้เป็นอเนโลนะคะที่
ดำทอง
ใช้ไปโรงเรียนเล็กพอไหมไปโรงเรียนอ่ะ ดูเทียบเทียบกับมืออ่ะ
เล็กไม่พอ
มือก็จะเต็มแล้วไปโรงเรียนเท่านี้จริงๆนะคะ
เนี่ยเจ๊ต้องใช้ใบนี้ไปโรงเรียนอ่ะ
ในกระเป๋าตอนนี้ก็คือแบบเออไม่มีอะไรแล้วมีแต่เปลือกเปลือกขยะเอ้ย
เจ๊ต้องใช้ใบนี้ไปโรง เจ๊ต้องใช้ใบนี้ไปโรงเรียน
อะไรเป็นอะไรของไก่ก็คือแบบเออไปโรงเรียนก็เรียกว่าอะไรกระดาษทิ้งอยู่โรงเรียนนะคะสมุดก็ไม่เอากลับบ้านทิ้งอยู่หมดเลยอีกนิดจะ
ก็คือเกลียดโรงเรียนน่ะแหละ
คือแบบ
ขี้เกียจเรียน
เป็น อันนี้ก็จริงๆก็ชอบเพราะว่าแบบ มันก็เล็กๆดีอะเนาะแล้วเราก็ใช้ได้บ่อยด้วย ก็ใช้ทุกวันอะไปโรงเรียนแต่ว่าเดือนนี้ก็คือเปลี่ยนกระเป๋าแล้วนะคะก็เดี๋ยวไปดูกระเป๋าใบต่อไปกัน มาอันเนโร่นี้นะคะเป็นใบที่
เหมือนกันกับเมื่อกี้
ได้หลังจากอันนี้อันนี้คือเอามาให้แล้วก็อันเนี้ยตอนที่มันลดราคาแล้วก็อีโต้ก็เลยซื้อให้สีชมพูแปดแหลนคือแบบอะไรคะยังไง
อันนี้อีโต้ให้ อีโต้ซื้อให้ กติ
ไม่อยากได้สีนี้แล้วอะ แล้วคือแบบงงมากข้างในแทนที่แบบเออน่าจะเป็นสีขาวอะไรอย่างงี้ดันเป็นสีฟ้าค่ะ
เดี๋ยว
ว่าใบนี้ก็ยังมีความใหม่กว่าใบนั้นค่ะใบนั้นก็คือเปื่อยหมดแล้วอันนี้ก็คือยังแบบยังใหม่ๆอยู่ซึ่งก็ซื้อมานานแล้วแหละ แต่ก็เรียกอะไร อืมใช้ใบนั้นใช้ทุกวันนะคะใบนี้ใช้นานชาติหนึ่งทีแต่ก่อนใช้ทุกวันเหมือนกันไปต่อไป
ชมพูดำทอง นี่ครับ
อ่าๆอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าลำโพงนะคะที่แบบแบบไปไหนก็เออเปิดเพลงเอามือถือใส่ข้างในแล้วก็เปิดเพลงนะคะเอออันนี้ก็แบบข้างในมันเป็นทรงเหลี่ยมๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
เปิดเพลง
เออนั่นแหละแล้วมันก็ใหญ่นะคะอันเนี้ยเป็น กระเป๋าที่ได้มาค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันซื้อมาจากเซ็นทรัลพระรามสามนี่แหละ
เซ็นทรัล
ซึ่งเรียกว่าอะไร
เก้า เก้าลำสาม
ไปเจอแล้วก็แบบตอนนี้ก็ชอบสีชมพูไงก็เลยซื้อมานะคะอืม ใบต่อไปนะคะ จากร้านเดียวกันก็คือเป็นร้านซีปูนะคะก็จะแบบ
ซูปี
เป็นกระเป๋าแบบเรียกว่าอะไรกันน้ำนะคะเหมือนเสื้อขนเป็ดอะไรอย่างนี้เออเป็นกระเป๋าสีเรนโบว์อันเล็กๆหนึ่งใบนะคะกับอีกอันหนึ่งอ่ะจะเป็นเป้
อันนี้ก็ โลโซ
ซึ่งเวลาเราไปโรงแรมอะไรอย่างงี้ก็จะใส่กระเป๋านี้ไปนะคะแบบใส่ของใส่ครีมอะไรของตัวเองไปเนี่ยซึ่งมันมีหลายช่องสุดๆนะคะก็คืออ่ะช่องนี้ไปหนึ่งช่องข้างหน้าไปอีกหนึ่งที่ไหน อ่ะเอาช่องสองสองช่องนี้ก่อนนะคะ อืม มีช่องข้างหลังซ่อนอยู่ข้างล่าง
นั่น
อ่ะ
ซ่อนขนม
แล้วก็แบบเออมีช่องข้างหลังอีกนะคะก็คือเป็นกระเป๋าที่เรียกว่าอะไร
นั่น
ซ่อนของได้ดีมากนะคะ
เจ๊ไงซ่อนขนมอ่ะ
ยังไม่หมด มีมีช่องข้างในดูดูความช่องช่องเยอะมากนะคะก็
แบบนี่
เออเป็นกระเป๋าที่
เก็บสัมภาระได้ไม่เยอะทุย
เยอะมากอันนี้เป็นถุงผ้านะคะที่
กระเป๋านักเรียนปัจจุบันของเจ๊
ใช่ก็คือเป็นโรงเรียนทุกวันเนี่ยก็คือเอากระเป๋านี้ไปเพราะว่า
ขี้เกียจนั่นเอง
เออขี้เกียจอันนั้นมันต้องรูดซิปรูดซิปเข้าออกเข้าออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกวันนี้ก็เลยเอาไปอย่างเงี้ยแล้วแบบมันง่ายต่อการแอบเล่นมือถือ
เนี่ยเดี๋ยว
คือแบบเป็นคนที่นั่งโต๊ะข้างหน้าคุณเลยค่ะแต่ว่าโต๊ะครูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคือจะนั่งอยู่ตรงนี้ห่างอยู่แต่ว่าเราจะกระเถิบมาจากโต๊ะครูแบบ
ห่างอยู่แปลว่าไม่ห่าง
เยอะอยู่แล้วเราก็จะอย่างนี้ตั้งเก้าอี้ตรงมันจะมีพนักพิงใช่ไหมหัน
หันมาตรงโต๊ะ
ให้ครูแล้วก็ยืดขาใส่เล่น เลวอะไม่ไม่ไม่เราเล่นเราเล่นแต่แบบเออแบบบางทีแบบเรียกว่าอะไรแอบแชทคุยกับเพื่อนนะคะ เออเล่นบ้างไม่เล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งคลิปนี้ยาวแล้วไปไปรีบๆนะคะนี่เป็นถุงผ้าแบร์เฮาส์นะคะซึ่งน่ารักดีเราก็เลยใช้นะคะอันต่อไปก็กระเป๋าหมี
เฮ้
อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน อืมมีหมีอยู่นะคะแล้วก็เป็นกระเป๋าแบบคาดอกอะไรอย่างงี้ซึ่งเรากำลังสงสัยอยู่ว่าเราจะสามารถใส่มือถือเราเข้าไปได้ไหม นะเฮ้ยได้ว่ะ ก็ประมาณนี้นะคะอันต่อไปรีบๆหน่อยละกันอันนี้เป็นกระเป๋าจากมินิโซนะคะมาแบบซื้อมาจาก ไต้หวันหรือเปล่า
ไต้หวัน
เออไต้หวันนะคะ
เอ้ยเซี่ยงไฮ้ดิ
ไต้หวัน
เซี่ยงไฮ้
ก็อันนี้ก็เล็กๆดีนะคะมีช่วงนึงที่ใช้บ่อยเหมือนกันแล้วก็วันนี้ไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าใช้ใบอื่นอยู่อืมแล้วก็ใกล้หมดแล้วอ่ะๆใบนี้ใบนี้อันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่
อ่ะเดี๋ยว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 ลุกไปขึ้น
ซื้อมาจากสิงคโปร์นะคะของสมิโก้ก็แบบ อุ้ย
เต็มหัวเลย
มันปรับเป็นเหมือนเรียกว่าอะไรกระเป๋าแบบเป้ได้แต่ว่าอันเนี้ยมันมันจะเป็นเป้ได้ยังไงทำไมเป็นเป้อะไรยังไงเออก็ฟ้าฟ้าชมพูเลยนะคะ
อันนี้คือ คืออันนี้มันเป็นสำหรับ
อืม ใช้อยู่ช่วงนึงก็ไม่ได้ใช้เพราะว่า มันมันหวานขนาดเนี้ยนั่นแหละมันก็เลยแบบแสบตาไปนิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยไม่ใช้นะคะแล้วก็หนักมากเลยเออ ก็ใบสุดท้ายแล้วมั้งนี่ใบนี้ก็เป็นใบที่ใช้บ่อยนะคะจนตอนนี้มันเย็นก็เลยไม่ได้ใช้เท่าไหร่แล้วก็เป็นกระเป๋าผ้านะคะซื้อมาจาก มินิโมโนมั้ง ก็อันนี้ก็ถือง่ายดีอะไรอย่างงี้นะคะขนาดกำลังพอดีใส่มือถือใส่ของได้อะไรอย่างงี้อืม แล้วนี่คืออะไร ก็คือจบกันไปแล้วกับการรีวิวกระเป๋านะคะเปิดดูกระเป๋าซึ่งเหนื่อยจังเลยเออวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย คัด
ตัวช่วยป่วนครับ